สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงไม่นับดาวจันทร์เลขสองได้แก่เลขห้าครับดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรนะครับเข้าสู่ราศีกุมในวันที่แปด แล้วก็เลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์เลขสี่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับส่วนดาวอื่นๆเนี่ยยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับและลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเลขหกนี้นะดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะคือการงานนะตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเออมหาจักรนี่เป็นปาฏิหาริย์นะบุกตะลุยโลดโผนโจรทะยานนะครับและอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะราศีธนูเนี่ยเป็นภพปุตตะของชาวราศีสิงห์นะครับก็คือสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะนั้นนะทางด้านการงานเนี่ยนะการงานเนี่ยของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จึงประสบความสำเร็จดีนะครับมีความคืบหน้านะครับตามที่ได้วางแผนเอาไว้นะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยแหละครับแลกมาด้วยความเหนื่อยยากแลกมาด้วยความทุ่มเทเอาจริงเอาจังนะครับจึงจะประสบจึงจะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งก็เป็นไปตามความหมายของมหาจักรนั่นเองนะฮะ แล้วก็เนื่องจากอยู่ในภพปุตตะเนาะสิ่งใหม่ๆนะเพราะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่หรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะได้เริ่มต้นอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ก็ได้นะครับนะส่วนงานที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับนะ ก็ได้แก่งานที่เกี่ยวข้องกับงานกลุ่ม ไอเดียนะงานที่เกี่ยวกับไอเดียสร้างสรรค์นะความคิดสร้างสรรค์งานเชิงวิชาการนะงานที่เกี่ยวกับการศึกษาสถานศึกษา งานติวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนานะครับ วัดวาอารามวัฒนธรรมนะการรักษาพยาบาลนะครับแพทย์นะครับเภสัชโรงพยาบาลนะหรือว่าผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์ก็ได้นะครับในกลุ่มอีกและอีกกลุ่มหนึ่งก็คืองานที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะฮะอาจจะเป็นทนายความนะครับเป็นนิติกรเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาก็ได้นะและสุดท้ายครับงานในกลุ่มของตัวแทนนายหน้านะกลุ่มนี้ก็จะส่งผลดีนะครับกับชาวราศีชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับเพราะนั้นงานในกลุ่มที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ครับนะเป็นงานที่ ชาวราศีสิงห์จะทำได้ดีและประสบความสำเร็จนะจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีสิงห์ได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินเนี่ยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า เลขสี่เนี่ยครับดาวพุธนะฮะดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระคือฐานะการเงินคือสิ่งที่ได้มาคือการเงินนะครับแล้วเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยลาภะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้ตอนนี้โคจรอยู่ในภพสหัชชะนะครับในช่วงแรกนะภพสหัชชะนะครับแล้วแล้วต่อมานะครับวันที่สิบเจ็ดมาอยู่ที่ภพพันธุเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะ สภาวะทางด้านการเงินนะสภาพการเงินในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแต่ก็มีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายออกไป นะครับอาจจะทำให้ มีเงินเหลือเก็บไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับนะอาจจะอาจคือเงินเหลือเก็บเนี่ยอาจจะได้น้อยนะได้น้อยน้อยกว่าที่ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็การเงินเนี่ยจะเป็นลักษณะของเงินหมุนนะเป็นเงินหมุนเวียนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จตอนนี้โคจร เล็งลัคนานะเล็งดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่เพราะนั้นก็จะให้โชคเหมือนกันครับเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับจากคู่ครองจากเพศตรงข้ามจากพี่น้องเพื่อนฝูงหรือจากคนในบ้านก็ได้นะครับนะก็แนะนำถ้าเกิดจะไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะไปเสี่ยงโชคก็แนะนำเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นอายุหรือวันเกิดคนในบ้านนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถก็ได้นะฮะก็ลองดูนะครับนะเอาพอหอมปากหอมคอเนาะซื้อสักใบสองใบก็พอซื้อสักใบสองใบก็พอนะฮะเพราะว่านะถ้าเกิดเรามีโชคนะครับนะถ้าเกิดเรามีโชคเนี่ยเดี๋ยวก็เราก็ได้เองแหละครับไม่ต้องซื้อเยอะนะครับไม่ต้องซื้อเยอะ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับโอ้เตือนหลายเรื่องเลยนะครับมีทั้งหมดสามเรื่องนะเรื่องแรกหนึ่ง เนื่องจาก นะเลขสี่นะครับเป็นดาวการเงินนะครับตอนนี้พระราหูเล็ง นะและมีดาวอาทิตย์เข้าร่วมด้วยในวันที่สิบเจ็ดนะครับนะในช่วงแรกก็ทำไมครับดาวพุธก็โคจรร่วมเรือนกับพระราหูโดยมฤตยูเล็งอยู่กับอังคาร นะมีเสาร์นะทำมุมคาดถึง นะครับเพราะนั้นเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง นะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงหรือของมีค่าชำรุดสูญหายนะหรือของมีค่าถูกลักขโมย เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะของมีค่าอะไรต่างๆนะครับนะสำหรับท่านใดที่ไปจอดรถจอดลานะนะซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะนะครับ เรื่องที่สองก็คือมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้งผิดอกผิดใจกันนะครับกับคนรอบข้างได้ง่ายโดยมีสาเหตุมาจากเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับผลประโยชน์รายได้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะเรื่องที่สามเป็นเรื่องของอุบัติเหตุครับนะของชาวราศีสิงห์เองนะครับชาวราศีสิงห์เองก็มีเกณฑ์ที่จริงเตือนกันทุกราศีเนาะเนื่องจากดาวทำมุมเขาเรียกว่าทำมุมไม่ค่อยดีครับดาวมฤตยูกับดาวอังคารเนี่ยนะโคจรเล็งเล็งกันนะครับนะเล็งกันอย่างนี้เรียกเล็งกัน นะเล็งกันนะครับดาวคู่นี้เป็นดาวคู่อุบัติเหตุคู่ความขัดแย้งคู่ความรุนแรงนะคู่ผ่าตัดนะและมีดาวเสาร์แหมเข้าร่วมด้วยนะครับยิ่งยิ่งยิ่งไปทำให้ความหมายเมื่อสักครู่นี้มีกำลังมากขึ้นนะนะครับเนี่ยเขาเรียกมุมคาดนะมีคาด เลขเจ็ดนี่คือดาวเสาร์ไปคาดถึงดาวมฤตยูและคาดถึงดาวอังคารด้วย นะครับเพราะนั้นก็ทุกคนนะครับทุกราศีช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแต่สำหรับชาวราศีสิงห์เองก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะอุบัติเหตุนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับนะที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อนะรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับถ้าเกิดถ้าหากเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับนะ ส่วนโฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภนะวันที่ดีได้แก่วันที่ สามถึงห้า สามถึงห้า สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับส่วนทิศที่ดีได้แก่ทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงใต้สองทิศนะครับทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงใต้ส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับนะเมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับนะโดยเฉพาะผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับคนในครอบครัวก็ได้ที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะค่อนข้างเยอะเลย นะ ส่วนทางด้านความรักครับความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะรักกันดีมีความสุขครับนะที่สำคัญนะครับก็คือนะมีอะไรต้องพูดจากันแบบ ตรงไปตรงมาเนาะ พยายามพูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะครับต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ดีครับนะนะการการพูดจาตรงไปตรงมานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลย นะครับมีเรื่องดีที่สุดเลยมีอะไรพยายามเคลียร์พยายามทำความเข้าใจกันนะครับนะ ส่วนท่านใดนะครับส่วนท่านใดที่ คบหาดูใจกับแฟนมาสักระยะหนึ่งจนรู้สึกมั่นใจแล้วนะครับในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะได้เจรจาพูดคุยกันถึงเรื่องของการแต่งงานกันใช้ชีวิตร่วมกันครับ นะ ส่วนคนโสดนะฮะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีดูดีมีเหตุผลนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะและมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยถึงแม้ถึงแม้จะไม่อายุไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับอายุใกล้เคียงกันแต่เขาก็แลดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เออนะครับเป็นผู้ใหญ่เกินตัวก็ได้นะนะครับแล้วก็ชอบทำบุญนะใจบุญสุนทานนะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ